สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ขอมา พูดระบายความในใจสักนิดหนึ่งนะครับ คือแบบ มีความรู้สึกตื้นตันดีใจอย่างมากนะครับ ที่ได้ผ่านการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ คือตัวผมเองเนี่ยมาคนเดียวโดดๆเลยครับ ไม่มีเพื่อนไม่มีใคร มา แนะนำและอธิบายอะไรสักอย่างเลยนะครับ ผมมาทำ ไปมั่วๆนะครับ แล้วก็ตั้งค่าแบบมั่วๆในการ ตั้งค่าอะไรเงี้ยนะครับ อาศัยดูจาก Google AdSense หรือ Google Chrome หรือ วิดีโอใน YouTube นะครับ ว่าเขาทำยังไงยังไงนะครับ ผมก็สามารถทำและก็ได้ผ่านการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ โดยที่ความรู้ของผมไม่ได้จบสูงอะไรนะครับ จบแค่ป.6 เท่านั้นนะครับ แต่สามารถตั้งค่าสามารถทำอะไรได้ผ่านการ สร้างรายได้จาก YouTube เนี่ย รู้สึกมีความดีใจอย่างมากนะครับ ก็เลยอยากมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทำบ้างนะครับ ก็ลองดูครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ